อ่าพบผมอีกครั้งโนเนเคสเกมมิ่งกับแขกเจ้าเดิมสองคนนั่นเองครับ ขวัญกับคุณอั้นนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะขวัญจาก BakaTV Channel
สวัสดีครับแต่วันนี้ผมผมไม่ได้ลองอ่ะ
โอเคครับ ก็มาเล่นกันอีกครั้งครับ กับการ duel ครับ ระหว่างเราผมกับขวัญจังนั่นเองครับ ซึ่ง
ขวัญจัง
อั้นเป็นกรรมการคอยเลือกเพลงนั่นเองครับ
น่ารักอ่ะ
ไม่ครับผมไม่ได้ผม
เลือกเอาไว้สอง เลือกไว้สองเพลงเลยโอเค
ผมไม่ได้เป็นกรรมการ ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นกรรมการ
อืม
คนเลือกเพลง
โอเค คนเลือกเพลงเลือกมาสองเพลงเลย เออ
ฮ่าฮ่าเตรียมใจพร้อมยังครับพวกคุณ
เอาละเรา
วันนี้อัปเกรดแล้วหน้าตาดี
โอ้หน้าตาดีครับ
อ่า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะคุณ
ไม่เหมือนเธอหรอกเธอมันหญิงปลอมแปลง
ใช่ใช่อ่า
โอ้โอลืมไปก่อนกับ
เรียบ
อากด ready พร้อมแล้ว
อ้าว กับกับสไตล์ อ้าวลุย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 
รอมัน auto อะรอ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 มัน auto
อ่ะสี่สามสองรับรองกังนัมสไตล์โลกแตกแน่
อย่านะอย่าให้เรา
ไม่เล่นไม่ได้อะ
อ๋อต้องอ๋อลืมลืมผมลืมเขาขอโทษลืมโอเคเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เข้าไปเลยไปเลย
เอาขึ้นมาเร็ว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 ขึ้นมา
คนหนึ่งขึ้นมาขึ้นมาอย่าลืมกด
ready
ไม่จอยฮะ
กังนัมสไตล์มันเล่นยากอะเนี่ยเพลงนี้
เอ
ลืมไปก่อนเอาละอั้นตอนนี้เงียบไปก่อนแล้วกันนะเออ
<laughs> เดี๋ยวผมขอนั่งฟังแล้วกัน
วันที่เธอได้บอกลาได้เธอได้บอกว่าว่าถึงเวลาต้องไป
เธอที่บอกมา ว่าถึงเวลาต้องไปฉันยังเตรียมตัวฉันยังไม่ได้เตรียมใจ
ไม่ทันจะไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันจะเตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธอเธอจะอยากอยู่จะหยุดรักเธอเอาไว้
ชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยาก รั้งเธอเอาไว้
แต่เข้าใจและรักเธอ
แต่ก็ได้
เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำมันลำบากลำบนทุกคนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจออดตาหลับพบตานอนไม่เราระเบอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนนั้นคืน <laughs> จนทนแทบไม่ไหว
โดนแทบไม่ไหวเราร้องไม่เป็น
มีสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม
ได้ไหมลืมไป เธอ
แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบฉันแบบไหนจะได้
จะได้หลงรักฉันไหมอีกครั้ง เราจำท่อนฮุกได้นะเพลงเนี่ยแต่ท่อนอื่นไม่ได้เลย
โอ้ย โอ้ยนอนนอนดูสบายเลยงานนี้มีคนร้องเพลงกล่อมมา
ยังจำเรื่องราวดีๆเรื่องให้แก่ฉันเหมือนฝันที่ประทับใจ
เฮ้ยนี่แหละ perfect เลย
ฉันจะทุกเมจะเก็บทุกอนุไว้ไม่วันไม่วันลืมเธอยิ่งรู้ว่าเธอยังรักและอย่าเป็นห่วงฉันมันทำให้ฉันเพ้อเจ้อ ทนแช่ไม่ไหว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเมื่อว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมอีกครั้ง โอ้โหดร้ายครับ
Bad Romance ให้เราดิเราจะร้อง
โอ้ กังนำสไตล์จะว่าไม่รอดแน่
งั้นก็โอเคงั้นก็งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนให้แล้วกัน
ไม่เอากังนำสไตล์ก็ได้เกียรติ
โอเคโอเคนะเออ มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็น <laughs> และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนฉันเมื่อว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน
จะได้ลงรักฉัน
ไหมโปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนถ้าเมื่อว่าเธอไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน ฉันคงเป็นไม่ไหว แม้ต้องการแค่ไหนโดย โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน
เห็นไหมเสียง
สงสัย
ห่วยแตก
สงสัยขวัญไม่เป็นหาซะแล้วสิแบบเนี้ย
เออไม่ไม่เข้าอ่ะดูดิ
ไม่ไม่เข้า
นั่นสิ
เวลาพูดก่อนจะดังได้สิบ point โคตรเจ๋งอ่ะ
เก้าสิบห้า ได้ได้ A บวก ไอ้เงิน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 
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้เงินได้เงินได้เงิน
เราเราเพราะเราร้องไงเราถึงได้เงิน เอาละเรามาลองเรามาลองเพลงเกียร์ที่สุดในโลกกันในเวลานี้นะครับกับ โปรดอย่าวิ่งไปต่อ
แจมไม่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอยาก ก็อยากแจมอ่ะ โอเคกดเลยกดเลยกดเลย
เอาละเรามาร้องเพลงกลางน้ำสไตล์นะครับ
กันน่ะกันดานกันดานสไตล์เอ้ย ไม่ใช่ดิกันน้ำ มันจะหาตรงนี้แหละ
สไตล์
น้ำตาย
ข้าวสไตล์
ตาย
โอ้ยหลับแล้วครับ
커피 치키 도전에 셔터들 사나이 바베 번 주야자이 터버리는 사나이 이어 사나이 아르사워 사라시로워 기레노 เลโลโนอาลือโวซาราชิโรโบเกียวโร เกียวโร
เฮ้ย
เกียวโบโกกาเดกาชิโบกา
โอ้ยตื่นเลยอ่ะ
โอปะกับเดอะสไตล์
ตายเหี้ยเหี้ยมาก
อ๋อ อ้าว
ตาย
โอ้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 
โอปากกากับตาย โดนทุบหัวอีกแล้วอ่ะ
กังนัมสไตล์โอโอโอ
โอโอโอปากกังน้ำตายเอ้ sexy lady
โอ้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 โอปะกัง
โอปากกังน้ำตายเอ้
นัมสไต
sexy lady
โอ้
โอโอโอเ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 อ
ซอกเกโบอีจีจีบันโนเตดาเดโดยอชาอาทิตาเดชิบาบุกโตอาดาบาดูเดชินโนชาอาดิจาโรชีเวชฮาโดบูดาซาเฮาจาเดโรเดกายอจาจานันไซซาดาอีจอดาเดบอีเดเดเดซาดาอีเดโกดาชเวยอจอเดเดเดซาดาอีคือเดซาเดซาซาอีโอทูฮาโดซาซาอีอีโอซาดาอี
อาลุดา
ลโบลีดาชิโลโบคีโนดาเดโน อาลูมาโบ ซาราชิโลโบ คิเรโร คิเรโรบาโน เจโกบุโรดาเกจิกาดาโบกา
อยู่อย่างกันดาสตา
โอปะกังนัสตาโอปะกังนัสไตล์ กังนัสไต
กังน้ำตาย
ล์
โอโอโอ
โอปะกังนัสไตล์
ตาย
กังนัสไตล์
กังน้ำตาย
โอ
โอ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 ปะกังน้ำตายเอ้ sexy lady
โอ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 ปะกังนัสไตล์
ตายเอ้ sexy lady โอโอ
โอโอ
ตีหนึ่งน้อง
ดาดิโดเบบาเบบาเบดิโดดิโดบาโด
นั่นน้อง
ดิโด
ตีหนึ่งน้อง
คุยดาดิโดบาเบบาเบ
เป็นหน้าหนึ่งบอลจอมหน้าหนึ่งโอปะ
โอปะกัง
ตายอ่ะ
โอปะกังสไตล์เอ เอ sexy lady โอ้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 โอปะกังนัสไตล์
โอปะกังน้ำตาย
sexy lady โอ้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 โอปะกังนัสไตล์
ตาย
ตายคู่ตาย
ด้วยหรอวะ
ยี่สิบหก
หาได้อีก
ได้เดี๋ยว
หาได้อีกจริงๆเพลง
อ่าครับจบการ duel ระหว่างเรากับขวัญจาครับสรุปคือเสมอกันนะครับหนึ่งหนึ่งโอเคครับเอ่อแล้วพบกันใหม่กับการแข่งแบบ Dance Battle นั่นเองครับอ่าบ๊ายบาย
อ่า
ฉันลืม